ผมว่าผมไปดักท้ายเครื่องเหมือนเดิมแล้วผมก็จะแตกเหมือนเดิม
อย่าพากันไปเยอะๆเลยครับเดี๋ยวผมดักหน้าเครื่องคนเดียวก็ได้
โอเคครับ
หน้าเครื่องมันมีกล้องอยู่อะเดี๋ยวผมกรี๊ดกรี๊ดดังๆเลยให้เรียกมาช่วย
โอเคครับ
เอ้าติดผมติด เสียงอะไรอ่ะ
ผมได้ยินเสียงห้อยเชือกแล้ว
What the fuck?
No, nothing, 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 nothing.
เปล่าครับเขาต้อง
ว่าจะแล้ว
อ๋อ FOB ครับพี่
เดี๋ยว นี่มุมขวาพี่
ไม่ผม
บนหัว
เฮ้ยอ้าวใครยิงอ่ะ
บนหัวพี่ไงพี่เงยหัวดิเป็นรูโบน่ะ
เออคุณต้าเอาผมบอกคุณแล้วเนี่ยว่าบนเป็นรูนะตรงนั้นอ่ะ
ต้าออกมา
ออกจากนี่เหรอ
ออกจากเกมอ่ะ
บนหัวคุณเป็นรูให้เขาโดดออกมายิงนะฮะ
อ๋อนี่เหรอรู
เออ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ให้
มันดีที่มีรูเฮ้ยโอ้โหเกือบลั่นแล้ว
คุณก็ลองดูดิพร้อมวัดอ่ะผมเล่นยากกว่าเรนโบว์อยู่นะ
แจ็คคูเปอร์
คนละเรื่อง
1F Storage มาแล้วนะครับผมเห็นไวๆแล้ว
1F มาใช่ไหมครับ
ครับผมตรงรถถังเลยกล้องรถถัง
โอเคผมได้ยินเสียงเติมแม็กใครเติมแม็กอ่ะใครหย่อน
เจ้าผม
เฮ้ยไลออนกดยืนนิ่ง
ไลออนกด
ๆเขาไม่ใช่เหรอไม่ใช่
คนละเกมแล้ว
ลงลงลง
เกม
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ลงมาแล้วเหรอ
ซ้ายโอ้โหผมแตก เซปิโต้ทำร้ายผมอุ้ยบันไดตัวหนึ่งนะบันไดชั้นหนึ่ง
ถอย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 
ไม่ใช่คุณเคฟใช่ไหมหรือคุณเคฟ
แตกตัวหนึ่งครับ
confirm เลยพี่
บันไดชั้นหนึ่งตัวหนึ่งใช่ป่ะคุณต้า
ใช่ใช่มันขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วสอง กล้องให้อยู่
แตก
โอ้ข้างนั้น
พี่ดูกล้องหน้าเครื่องบินไปด้วยก็ดีนะ
ครับผม
คนจีน แตกข้างล่างอ่ะ
ผมไป ข้างหลังนะกัน เขาว่าอะไรอ่ะ V อะไร New Player
เราเป็นผู้เล่นใหม่ ผมเกิดนี่นะผมเกิดนี่นะแล้วผมก็จะไปทางนี้ วิ่งออกจาก map ไปเลยอ่ะ ผมวิ่งออกจาก map ไปเลยอ่ะ
ใครไม่แม่นไปดักหน้าห้องเครื่องให้หน่อย
ผมจะไปตัดไฟพี่ไปเลยพี่ยิงกล้อง
ยิงกล้องยิงกล้องยิงกล้องก่อน
ยิงกล้องไปเลยยิงกล้องแล้ว
Shoot the camera shoot the camera C4
I see, I see, I see.
C4
ดูจากครับเขาบอกให้ยิงกล้อง
C4
C4 is clear. C4 is clear. Go down, go down.
โอเค defuse
ผมกำลัง
I cover you.
ผมกำลังกดอยู่
The shield.
เอางี้เข้าหน้าเครื่องเลยป่ะแล้วคุณยืนกันประตูอะแล้วผมก็ไปปลด
แป๊บหนึ่ง
ได้ครับอย่างนั้นก็ดี
ได้เดี๋ยวเราลองเช็คก่อนไหม
แต่ว่าผมอยากให้ใครสักคนที่เป็นมือปืนไปดักหน้ากระจก
ผมก็ได้อะเอางี้ผมไปดักหน้ากระจกแล้วคุณต้าลงไปปลดเดี๋ยวให้โล่บังหน้าประตูไว้โอเคปะ
เนี่ยประตูตรงนี้ ใช่ใช่ตามนั้นเลย
แฟดผมรอโยนแฟดแล้วนะฮะ
ยังไม่ต้องโยนก็ได้ครับ
ยังเดี๋ยวก่อนครับ ขอ
อะไรเขา
อ๋อเขาบอกว่า at cockpit งั้นปาแฟดไปเลยครับปาแฟดนำไปก่อน
โอเค
The door is
3 2 1 ไป
โอ้โหอยู่หลังตัวประกันอยู่หลังตัวประกัน หลังตัวประกันหลังตัวประกัน
ได้เดี๋ยวเอา
แป๊บนึงผมเหนื่อย
ให้สโมกเลยไหมฮะ
ผม
ไม่ต้องครับไม่ต้องมันระเบิดไม่อยู่นี่ระเบิดไม่ได้อยู่ที่
เฮ้ยใครจะไปหน้าเครื่องบินกับผมเนี่ยซ้ายขวาเนี่ย ผมว่าแม่งแคมแน่
โอ้เห็นระเบิด
มีแคมป์ลงมาเลยครับ ผมแทงอยู่ผมแทงอยู่ ผมแทงอยู่ผมแทงอยู่ยิงด่วนยิงด่วน
ไปข้างหน้าดิพี่
ยิงอ่ะ นั่นแหละ
ตาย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 
ยิงยิงยิง
กลับไป ยิงทะลุ
เฮ้ย
ดับไฟแล้ว
ยิงจากทางไหนเนี่ย
ดับไฟแล้วครับ
ดับแล้วครับดับแล้ว
อ้าวดับไฟแล้วเสร็จผมดิ
ใครเปิดไฟฉายว่าผมแสบตายส่งมาทางนี้ดิ
ผมก็ว่า
เอาดิเอาดิ
โอ้ยผมโดน ผมโดนอุ้ยเลือดเหลือ28เลย
ผม อยู่หน้าห้องเครื่องอ่ะตอนนี้ใคร
โอ้ยไฟฉายจากอะไรอ่ะ มันแสบตา
On your seat.
ไฟฉายจากอะไรแสบตาเหลือเกิน
เฮ้ยซ้ายมีซ้ายมีบันไดบันได
One down, one down. Reload, reload.
เปิดไฟเถอะ
โอ้ย พี่เปิดไฟ
Moving out, moving out.
อยู่ตรงประตูพี่
โอ้โห
วิสองคนเลยเหรอ
มันโลอ่ะ
เจ็บสอง
มันเจ็บอ่ะมันหันมาตรงผมเปิดประตูพอดีเลย
โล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 
พี่ดู spy cam ดู spy cam
ได้
กล้อง spy cam กล้องที่ผมปาไว้อะ
เอามันตายนี่หว่า
ตายเหรอพี่
เหมือนมันตายนะมันนอนอยู่หน้าประตูอ่ะศพอ่ะ
น่าจะตายแหละ
มันผมยิงมันตายปะ
เมื่อกี้ผมพลาดผมจะส่องออกไปส่องดูแล้วมันเห็นหัวผมพอดีผมยิงไม่ทัน
ไม่เป็นไรครับ เราทุกคนพลาดได้หมด
แตก มันเรียกว่าแตก
แตกหนึ่ง นั่นน่ะมันนอนมันมีการน็อกไหม ไม่มีใช่ไหมเกมนี้
โอ้โหพี่ถ้าน็อกก็น่าจะพับจี
<laughs>
นะแอบที่เดิมมัน ไม่แดกกูหรอกตำรวจ
โอ้ผมเก็บ spy cam คืนได้ปะ
จอด
ได้
ขอโทษนะ หมูขอโทษหมู
ต่างไปทางดิพี่ผมจะปิดประตู
ผม
กินเอเจนซี่แล้ว พี่ไอ้เพื่อนมันสารเลวมากมัน ผมจะปิด
ไอ้เหี้ยผมปาระเบิด
เฮียเพื่อนแตกแล้ว
What เพื่อนแต่
กล้องข้างนอกตึกโดนแล้วนะตรงประตูหน้าพี่ประตูหน้า
โอเคครับ
ฝั่งซ้ายผมได้ยินเสียงนะฝั่งชั้นสามอ่ะ
เต็มเลยพี่
I'm sorry I'm sorry
เต็ม
ผมปา spy cam ไว้หน้าห้องผมผมรอยิง wallbang ออกไปอ่ะ
ห้องตัวประกันนะ
เฮ้ยฝั่งซ้ายของห้องตัวประกันมา ปาระเบิด
อ่าชั้นบนมาแล้วครับบันไดมาสองตัวครับ บันไดดาดฟ้ามาสองตัวกำลังเดินลงมา
ปัญหาคือดาดฟ้าอยู่ไหน
บันได ตรงนี้พี่เดี๋ยวเนี่ยที่ผม mark อะเนี่ยตรงประตูเนี่ยมันเปิดแน่นอน
โอเคโอเคโอเค
ตรงประตูอะพี่
ครับ
มาละ
เฮ้ยปาควันปาควัน ปาควันกับแฟด มันเอาตัวประกันออก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตัวกันไปแล้วพี่
ผมโดนผม
ตายหนึ่ง
โหนัวมาก
ตัวประกันไปแล้ว
มีตัวประกันไปแล้วจริงด้วย
ไม่
ไปแล้วตัวประกันไปแล้วเราไปแล้ว
มันอยู่ตรงบันได
อย่างโลกอะ
มันอยู่ตรงบันได
เฮ้ยห้องนี้ ตายตาย
สวยสวย
สอง
อีกตัวนะ
สองแฝดสองแฝดเดี๋ยวผมวิ่งไล่
อยู่ตรงบันไดอยู่ตรงบันได
อุ้ยยังไม่ตาย โดนแล้วพี่
มันใกล้ตายแล้วมันต้องเจ็บมากอ่ะเมื่อกี้ผมยิงไปอ่ะ
ซ้ายหรือขวา ออกไปแล้วด้วย
เอ้ยเดี๋ยว มันออกไปแล้วด้วยมันเอาตัวประกันไปแล้ว
วิ่งไปวิ่งตามไป
โอ้โห